สวัสดีครับ ShortOnSite วันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่จุดเชื่อมต่อการเดินทางแห่งหนึ่งในกรุงเทพที่มีเสียงเรียกร้องให้แก้ไขปัญหาสำคัญประเด็นหนึ่งมายาวนานแล้ว ซึ่งที่นี่ก็คือบริเวณหน้าสวนจตุจักรจุดเชื่อมต่อการเดินทางถึง 6 รูปแบบ ทั้งสถานีหมอชิตของรถไฟฟ้า BTS สถานีสวนจตุจักรของรถไฟฟ้า MRT รถเมล์รถแท็กซี่ รถจักรยานยนต์รับจ้าง รวมทั้งการเดินเท้าด้วยนะครับ โดยตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเส้นทางเดินเชื่อมต่อระหว่างแต่ละระบบเนี่ยนอกจากบริเวณป้ายรถเมล์แล้ว จุดที่เหลือจะเป็นทางเท้าแบบเปิดโล่งไม่มีหลังคาคลุมทำให้ในวันที่ฝนตกหรือแดดร้อนจัด ผู้เดินทางจะไม่สามารถเดินถึงกันได้อย่างสะดวก แต่ทางกทมก็มีการนำเต็นท์ผ้าใบมาตั้งเป็นหลังคาชั่วคราวมาระยะหนึ่งครับ และหลังจากที่มีการเสนอแนวคิดกันมานานหลายปี ในที่สุดเมื่อวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมา ทางสำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานคร เขาก็ได้มีการออกเอกสารประกวดราคาจ้างก่อสร้าง พร้อมร่าง TOR ที่แสดงรายละเอียดต่างๆ ของโครงการหลังคาคลุมทางเดินนี้มาแล้ว โดยมีราคากลางอยู่ที่ 14,201,899 บาทนะครับ รูปแบบโครงการตาม TOR จะเป็นหลังคา APVC ติดตั้งบนโครงเหล็กดีไซน์ทันสมัยพร้อมไฟส่องสว่าง คลุมทางเท้าฝั่งหน้าสวนจตุจักร โดยตั้งเสาในรั้วสวน ยาวประมาณ 150 เมตร เชื่อมต่อตั้งแต่ทางออกที่ 1 ถึงทางออกที่ 2 ของสถานี MRT สวนจตุจักร ซึ่งก็แน่นอนว่าจะเชื่อมต่อสถานี BTS หมอชิต รวมทั้งป้ายรถเมล์ด้วยครับ การลงประกาศประกวดราคา หมายความว่าตอนนี้โครงการได้เริ่มอย่างเป็นทางการแล้ว โดยหลังประกวดราคาเสร็จสิ้นและได้ตัวบริษัทที่จะเข้ามาดำเนินการ ก็คาดว่าจะสามารถเริ่มก่อสร้างได้ทันที ซึ่งทางกทมก็มีกำหนดเวลาก่อสร้างไว้ภายในไม่เกิน 200 วัน หรือราว 6 เดือนนับจากวันลงนามในสัญญา เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการเล็กๆ ที่ไม่ได้ใหญ่โตหวือหวาอะไรมาก แต่จะช่วยเพิ่มความสะดวกให้กับผู้เดินทางได้อีกเยอะมากเลยจริงๆนะครับ ชมกันจบแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่อง BangkokOnSite เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับ